สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับโซโลและก็เพลงดาบราชานรก ที่หลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นว่าโซโลเนี่ยเขานั้นมีความสามารถและก็พลังที่มันมากขึ้นและเขาเนี่ยก็จะได้ใช้มันในการต่อสู้หลังจากนี้ เพราะว่าในเนื้อหาในภาควาโนะเราก็จะได้เห็นว่าโซโลเนี่ยเขานั้นพูดเพียงแค่ว่าเขานั้นจะเป็นราชานรก และโซโลนั้นก็ใช้สายฟ้าสีดำในการจัดการคิงลงได้ แต่ว่าในตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าโซโลเนี่ยการที่เขานั้นพูดนะว่าเขานั้นจะเป็นราชานรก แล้วก็ยังไม่ได้มีการพูดชัดเจนนะว่าโซโลใช้ฮาคิราชัน แต่ว่าจากสายฟ้าสีดำที่ใช้ในภาควาโนะเนี่ยมันก็น่าจะชัดเจนแล้วนะว่าโซโลนั้นมีฮาคิราชันใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าในตอนที่โซโลเนี่ยมันมีเรื่องราวที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยชัดเจนหลายอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ชัดเจนของพ่อแม่โซโล เรื่องราวเกี่ยวกับราชานรก และก็สายฟ้าสีดำที่ได้มีการใช้ในภาควาโนะ และในเนื้อหาในตอนล่าสุด กาบันนั้นก็ได้ใช้สายฟ้าสีดำฟันเข้าใส่ซัมเมอร์ซึ่งมันเนี่ยทำให้ซัมเมอร์นั้นไม่สามารถฟื้นฟูร่างกายตัวเองได้ใช่ไหมฮะ มันก็เลยทำให้จากเนื้อหาในตอนล่าสุดเนี่ยเราก็ต่างคิดกันไปนะว่ากาบันเขานั้นจะสอนความสามารถอะไรให้กับลูฟี่ เพราะว่าความสามารถสายฟ้าสีดำในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการต่อสู้ที่เป็น key หลักสำคัญ ที่จะได้ใช้มันในการจัดการอสูรเทพหลังจากนี้ แต่ว่าก่อนหน้านี้ในคลิปลูฟี่เนี่ยก็จะมีเพื่อนๆที่ทักมานะว่าในตอนนี้โซโลเนี่ยเขานั้นก็จะมีความสามารถของสายฟ้าสีดำเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็ไม่แน่นะว่าโซโลเนี่ยเขาน่าอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ได้เรียนรู้จากกาบันนะฮะในการใช้ความสามารถของสายฟ้าสีดำในตอนล่าสุด ซึ่งมันอาจจะเป็นความสามารถฮาคิราชันอีกขั้นที่มันจะได้พัฒนาความสามารถโซโลไปขั้นนั่นเองนะฮะ และนั่นก็น่าสนใจนะว่าฮาคิราชันสายฟ้าสีดำเนี่ยที่มันอาจจะเป็นความสามารถรูปแบบใหม่ มันจะเป็นความสามารถจุดเริ่มต้นที่ทำให้โซโลเขานั้นสามารถปลดล็อกดาบเบนมะเพื่อเปลี่ยนให้มันนั้นกลายเป็นดาบสีดำได้หลังจากนี้หรือไม่ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็หมายความว่าอีกไม่นานโซโลเนี่ยเขานั้นก็จะเริ่มจับทางได้และก็เปลี่ยนดาบเป็นม้าให้มันกลายเป็นสีดำได้หลังจากนี้ เพราะว่าการที่เนื้อเรื่องนั้นปูมาขนาดนี้นะว่าดาบเป็นม้ามันคือดาบที่สามารถเปลี่ยนใบดาบให้กลายเป็นสีดำได้เนี่ยมันก็แน่นอนนะว่าโซโลนั้นก็ต้องเปลี่ยนใบดาบให้กลายเป็นสีดำได้อยู่แล้ว และการที่ชื่อเอ็นมาที่เป็นราชานรกกับโซโลที่บอกนะว่าเขานั้นจะเป็นราชานรก และก็ภาพยมทูตถือเคียวที่โซโลนั้นได้เห็นในภาพวาโนเนี่ยเรื่องราวพวกนี้นั้นจะมีความสอดคล้องและก็เชื่อมโยงกันหรือเปล่า เพราะว่าในตอนที่โซโลนั้นสามารถเปลี่ยนใบดาบให้กลายเป็นสีดำได้เนี่ยในตอนนั้นก็น่าจะเป็นการปลดล็อกความสามารถและก็พลังใหม่ที่มันเป็นความสามารถของโซโลในตอนนั้น ความสามารถและก็พลังใหม่โซโลเนี่ยมันก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับเอ็นมาที่เป็นดาบดำเล่มแรก ซึ่งมันอาจจะเป็นวิชาดาบเดียว ซึ่งมันคือการใช้ดาบดำเอ็นมาฟันเข้าไปที่ศัตรูด้วยความรุนแรงซึ่งมันเนี่ยอาจจะเป็นดาบแห่งความมืด หรือว่าดาบราชานรก ซึ่งมันเกิดมาจากการที่เอ็นมาเนี่ยตื่นขึ้นอย่างแท้จริงด้วยการเป็นดาบดำจนมันเกิดวิชาดาบเดียวรูปแบบใหม่ที่ผสมสายฟ้าสีดำลงไปแล้วมันเนี่ยขึ้นชื่อว่าเพลงดาบที่มันเกี่ยวข้องกับราชานรก มันก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับวิญญาณ ความตายหรือว่านรก หรือแม้กระทั่งยมทูตถือเคียวที่โซโลนั้นได้เห็นเนี่ยนี่มันก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องและก็เชื่อมโยงกันกับวิชาดาบใหม่ที่โซโลนั้นจะได้ใช้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวเรื่องจุดเชื่อมโยงนะว่า พลังสายฟ้าสีดำยมทูตแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับราชานรก มันจะนำพาไปสู่เรื่องราวการเป็นดาบเป็นม้าให้มันกลายเป็นดาบดำหลังจากนี้ และในตอนนั้นมันจะเกิดวิชาดาบใหม่ของโซโลซึ่งมันคือวิชาดาบเดียวที่มันจะทำให้โซโลเนี่ยมีความแข็งแกร่งและพลังที่มันมากขึ้น และทั้งหมดนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับสายฟ้าสีดำของกาบันในตอนล่าสุดที่มันจะนำพาไปสู่พลังใหม่ของโซโลหลังจากนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าถ้าเกิดโซโลนั้นมีความสามารถเกี่ยวกับราชานรกแล้วก็วิชาดาบใหม่ที่ใช้ดาบเป็นไม้ที่มันตื่นขึ้นเนี่ย นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในความสามารถและก็พลังที่มันมีพลังทำลายล้างและก็ทำลายจากภายในนะฮะซึ่งมันอาจจะเป็นการทำลายวิญญาณจนทำให้ความสามารถในการฟื้นฟูของผู้ที่เป็นอมตะมันไม่สามารถฟื้นฟูได้เหมือนกับที่กาบันในชั้นในตอนล่าสุดมันคือความสามารถตามชื่อราชานรกแท้จริงนะฮะที่มันตื่นขึ้นมาพร้อมกับดาบเป็นม้าและมันก็จะเป็นความสามารถใหม่และก็พลังใหม่ที่มาพร้อมกับดาบดำเล่มแรกของโซโลแหละแบบนี้ เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าการที่โซโลเนี่ยจะได้ดาบดำเล่มแรกมาในตอนนั้นมันก็น่าจะทำให้โซโลนั้นมีท่าใหม่แล้วแบบนี้เหมือนกับที่ลูฟี่นั้นผลปีศาจตื่นขึ้นและมีเกียร์ห้าเนี่ยโซโลที่เป็นนักดาบและดาบนั้นกลายเป็นสีดำนะฮะในตอนนั้นเขานั้นก็น่าจะมีท่าใหม่และก็พลังใหม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจเกี่ยวกับโซโลนะฮะว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะนำพาให้โซโลเนี่ยปลุกพลังดาบเป็นไม้และก็ราชานรกที่แท้จริงรวมถึงวิชาดาบเดียวรูปแบบใหม่ขึ้นมาหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตในหาคลิปใหม่ช่องเรา สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ